เป็นบ้ารองเท้าไม่หรอก คือ ทำงานเดินทั้งวันไง เรียนในห้องเรียนเดินทั้งวัน ก็เดินเอาหมาไปอาบน้ำเนาะ มาเด้อค่ะ ตาก็กินข้าวเหนียวนี่ เป็นนันเป็นวงเป็นวงเลยตากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอ้วน สำหรับเรา จะพยายามไม่กินข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นเบาหวานนะข้าวเหนียว น้ำตาลมันเยอะ น้ำตาลมันเยอะ แถวอีสานมีแต่คนแก่เนี่ยไปรอ ยาเบาหวานเพราะกินข้าวเหนียว เพราะกินข้าวเหนียวไง เดี๋ยว ไลฟ์กับ คู่กัน กันเนี่ยเพราะว่ามัน เอา แม่ให้พี่กี้กินข้างในแล้วไงคะฮะ มาแล้วแมวน้อยมากวนละ แจ็คอะไรเนาะข่าวทุกวันนี้แบบ ปีหน้าว่าจะเกิดสงครามคอยดู มันน่าจะเกิดอยู่หรอก พวกสงครามศาสนานี่มัน ไป อันนี้มันก็จะเผ็ดไงคะฮะ ไข่แดงอยู่แต่ว่าแม่ใส่ขนมจีนไงมันก็จะเผ็ดไง กินได้ไหม ไม่กินอาหารแมวไม่กินอาหารคน เผ็ด ไม่ได้อันนี้มาเลย เอาที่ตั้งกล้องกันแป๊บนึง ที่ตั้งกล้องกันแป๊บ ตั้งกล้องกัน อ้าวพี่กิ๊กไปแล้วเหรอคะ ฮะ ไปแล้วเหรอคะ พี่กิ๊กไปแล้วเหรอคะ ฮะ ไปแล้วเหรอคะ กับหมา อะไรคะ ฮะ แมวไปนั่งอาบแดด ไม่ได้กินนานเลยถั่ว ไปแล้วมันไม่เจอสด มันไม่เหมือนบ้านเราข้าวของเนาะ มันมาไกล มาไกลแบบสุญญากาศนะ มันไม่ได้มาแบบสดๆอย่างนี้นะ มาสุญญากาศ หวงกลัวแมวกิน มากิน Boris, stop doing that.
ทางรถไฟสายมรณะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปแสดงให้เห็นถึงขบวนการรถน้ำมันที่รอเข้าด่านช่องเม็กสปปลาวพร้อมกับข้อความโดยระบุว่ามีขบวนการ
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่กินก่อนนะคะ
รถน้ำมันหน้าด่านช่องเม็กที่จะเดินทางไปเขมรทำไมถึงทราบว่ามีการส่งน้ำมันจำนวนมากเข้าไปในเขมรโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้
ฮะ ให้แม่กินก่อนนะคะ <laughs>
ตอนนี้ครับกัมพูชากำลังขาดแคลนน้ำมันและยุทธปัจจัยอื่นๆอย่างหนัก
เอาดูดให้ทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นยาและอาหารถือว่าเป็นยุทธปัจจัย
มันเผ็ดไหมลูก
บางคนอาจจะคิดว่ารถน้ำมันอาจมาจอดที่ช่องเม็กก็เราเขาเป็นคนสั่งน้ำมัน
แม่เอาอาหารแมวมาให้คอยก่อน
และจะไปเกี่ยวอะไรกับเขมรได้อย่างไรมาฟังบทความนี้กันครับ ข้อมูลทางลับที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่ารถน้ำมันที่รอเข้าช่องเม็กจะเข้าไปสปปลาวตอนนี้มีประมาณ 80 คัน ถ้าเป็นรถบรรทุกแบบรถพ่วงกึ่งพ่วงก็จะสามารถบรรทุกน้ำมันได้คันละ 50,000 ลิตร นั่นหมายความว่าน้ำมันที่จะผ่านด่านไทยตอนนี้มีจำนวนมากกว่า 4 ล้านลิตร ในช่วงปิดประเทศเพราะโควิด และถ้าเราติดตามข่าวในช่วงนั้นลาวมีปัญหาขาดแคลนพลังงานอย่างหนัก และเงินเฟ้อที่สูงมากลาวใต้ในช่วงที่ขาดแคลนน้ำมันอย่างหนัก เมื่อปลายปีก่อนต้องการน้ำมันอย่างมากในช่วงนั้น
อุ้ยท่านั่งบอลไหม
ซึ่งก็มีรถน้ำมันเข้าไปประมาณ 60 คัน หรือน้ำมันประมาณ 3 ล้านลิตร
ดู ดูดวันวิทย์อะ
ซึ่งน้อยกว่าตอนนี้ถึง 1 ล้านลิตร สามารถหล่อเลี้ยงและใช้กักตุนในลาวได้หลายเดือน แต่ตอนนี้ลาวเองไม่ได้ขาดแคลนน้ำมัน แล้วทำไมน้ำมันกว่า 4 ล้านลิตรกำลังจะข้ามด่านที่ชายแดนลาวในตอนนี้มีอยู่อย่างเดียว
ไม่กินอาหารแมวแล้ว
น้ำมันจะไปที่เขมรผ่านด่านหนองนก่แสงเพื่อศึกแรงเขมรต่อไปบางคนก็ยังเถียงในใจว่าก็ดูใบสำแดงสินค้าสิให้เจ้าที่ตรวจสอบ
กินอาหารคน แซ บๆค่ะเหมียวแสนซนสวัสดีจ้า แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ บ้านเรา
ต่อให้ใบสำแดงสินค้าบอกว่าไปที่ลาวจริง แต่เชื่อเถอะ
ถั่วสดๆใหม่ๆเนาะอันนี้มันหาไม่ค่อยมี
ไม่ใช่ทุกอย่าง และจะเถียงบริษัทน้ำมันบางบริษัทยังคงส่งน้ำมันให้กับเขมรก็มีการลงทุนและผลประโยชน์ และก็มีบริษัทขนส่งได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้เช่นกัน
สดอยู่
จริงๆ รู้มาด้วยซ้ำว่ามันเป็นเพราะว่าการ
พอเอาเข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะดำๆงงเหมือนกันเพราะอะไรไม่รู้
นี้ก็พวกที่เพิ่งแตกคอมันญาติขาดมิตรกับเขมรไปนั่นแหละ จึงขอเรียกร้องให้ทางการตรวจสอบให้เข้มงวดสำหรับยุทธปัจจัย โดยเฉพาะน้ำมันที่จะออกไปที่ลาวพร้อมกับสินค้าอื่นๆด้วย ถ้าเราตีเขมรแต่น้ำมันยังส่งออกไปแบบนี้ มันก็ยังจะมาสู้ต่อกับเรา ถ้าเราจะรีบจบต้องตัดทางส่วนพี่น้องชาวลาวซึ่งท่านก็ต้องเข้าใจคนไทยด้วยว่า น้ำมันมันออกไปมากอย่างโคตรผิดปกติจริงอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะไปที่ลาว แต่ผมมองว่าเกิน
หาสะระแหน่ก่อน
70% ส่งไปที่เขมรพวกผู้ประกอบการทำเป็นออกมาอ้างอิงกลัวติดการขนส่งในช่วงปีใหม่จะส่งไม่ทันชุยรวมกันกดดันให้เกิดการตรวจสอบ และกดดันพวกนายทุนที่อยู่ในวงการเมือง ตลอดจนบริษัทน้ำมันบางบริษัทครับ บางบริษัทมันเป็นผู้ทรยศชาติครับ บางบริษัทเข้าใจกันนะครับ ท่านจะทราบกันดีว่าเพจผมไม่ใช่เพจกะโหลกกะโหลกกะลาอะไรที่มันไม่มีข้อมูล ไม่เปิดหรอกครับเรื่องนี้เราต้องช่วยกัน
ประเทศนี้สะระแหน่ปลูกแล้วมันก็จะ แพร่กระจายเป็นดอกไง
นอกจากจะรบกับเขมรแล้ว เราต้องรู้ทันพวกไส้ศึก
บ้านเราไม่เป็นดอกแต่ประเทศนี้สะระแหน่เป็นดอก
พวกนายทุนนักการเมืองที่มีผลประโยชน์กับเขมร น้ำมันพวกนี้ ส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปเติมให้กับ PM21 แล้วมันก็วิ่งออกมาเที่ยวอีกใส่
ผักแพว พอแล้วเหรอลูก นี่ไง นี่ไง อ่ะ เอาแม่เทให้ไหม มัน สะระแหน่กินคู่กับอันนี้ค่ะ ถั่วค่อยจะเข้ากัน ถั่วงอกยังไม่ได้เพาะ เอาสควีก อันนี้ของแม่แล้ว ขนเขาน่ะ น้ำมันใครซื้อเขาก็ขายหมดใช่ไหม พวกค้าขายอะเนาะ เพิ่มเผ็ดก่อน พริก เผ็ดคักเด้อค่ะ พริกคันเนี้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่ ไปแล้วเหรอคะ ฮะ ไปแล้ว มันเหม็นเลย เหม็นติดมือเลยไม่ใช้ ไม่กินมือ ปลาร้า ปลาร้าแบบอันนี้มาก ปลาร้าติดนิ้วมาก แล้วบวกกับปลาร้าอุ่นหลายวันแล้วไง มันจะติดนิ้วมือ หอมแรง บ้านเราไม่หอมเท่าประเทศนี้ ปลูกเกิดตามพื้นเนี่ย หอมมาก หอมจนสา ออสเตรเลีย เมื่อวานมีเหตุยิงกัน เสียชีวิต เสียชีวิต 16 คน ตอนแรกดูข่าวตอนแรกประมาณบ่าย ประมาณทุ่มหนึ่ง เสียชีวิต 12 คน แล้วทีนี้ตอนเช้ามา เสียชีวิตเพิ่ม ประเทศนี้เขาใช้คำว่า ผู้บาดเจ็บอ่ะ เขาใช้คำว่า fighting with life fighting with life คือพยายามมีชีวิตอยู่อ่ะ
การ
เราคิดว่าออสเตรเลียสงบสุขที่สุดแล้วนะช่วงเนี้ย ประเทศอื่นเขามีปัญหาอะไรกัน ออสเตรเลียสงบสุขแล้วนะ มันยังก่อเหตุจนได้อะ ตอนนี้ อันนั้นอยู่ซิดนีย์ แต่เราอยู่เมลเบิร์นนะ เราอยู่เมลเบิร์นนานๆเมลเบิร์นเนี่ย ความปลอดภัยเนี่ย 99.99% นะ เมลเบิร์นน่ะ ตอนนี้ซิดนีย์ประชาชนแบบว่าเขาย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว เพราะว่าซิดนีย์อะไรอะข้าวของมันก็จะแพง เพราะว่าเขาเป็นเมือง ไม่เขาเป็นภูมิภาคที่คนคิดว่าซิดนีย์มันเป็นเมืองหลวงไง แล้วมันมีโอเปร่าเฮาส์ใช่ไหม ที่เป็นสถาปัตย์ขึ้นชื่อของออสเตรเลียไง แล้วคนน่ะ คนเขาคิดว่าซิดนีย์เป็นเมืองหลวงของออสเตรเลียไง ทีนี้คนกันมันก็เลยเยอะตอนช่วงนั้นน่ะ แต่ว่าเมืองหลวงของมันออสเตรเลียมันเป็นเมือง ชื่อแคนเบรานะแคนเบราไม่ใช่แคนเบรานะแคนเบรา ประเทศนี้ชอบอ่านควบกล้ำไปเลยอะ
Mommy,
หืม
What Daddy?
ก็นี่ Go to pub. Hey, gone to the pub. Do you want to sleep early?
มันอยู่สแกมเมอร์นั่นคือถุงเงินทองขาวตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่
เผ็ด อ่ะ ทำไมดับไป เฉย <laughs> Sorry sorry ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแบบ มันกระหายน้ำสงสัยเขาใส่น้ำตาลเยอะ เขาใส่น้ำตาลเยอะนะ สังเกตแล้วแบบ เขาใส่น้ำตาลเยอะ อืมไม่ได้เกี่ยวกันกับชูรสเลยนะใส่น้ำตาลเยอะ
ถามว่าในจุดที่เจรจาว่า ทราบ นี้ที่ตะวันแตก มันคือการแบงกรอบของฝรั่งเศส ทำขึ้นเองคนเดียวไม่ได้ตกลงกับสยามอะไรเลยนะครับทำขึ้นเองคนเดียวแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นผลงานร่วมกันระหว่างสยามกับฝรั่งเศสก็มีการแบงกรอบดื้อๆนี่แหละแต่มันมีใครบางคนไปแอบตกลงกับกัมพูชาหรือเปล่าว่าให้ใช้พื้นที่นี้ได้ในการ ข้ามชายแดนมีไหมมีก็ต้องออกมามีก็ต้องจัดการใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามันเป็นจริงกันของ MOU 2543 มันก็เท่ากับ MOU
โอเค ไม่มีคนแล้ว